อานันทเศรษฐี ความจริงชีวิตของเรานี่สามารถเลือกเกิดได้ แต่ก็แปลก แม้เรามีโอกาสเลือกเกิดได้ แต่มักจะไม่ใช้โอกาสนั้น ด้วยการสร้างทานบารมี เพื่อที่จะได้เลือกเกิดในสถานที่ที่ดีๆ ที่สะดวกสบาย ดังเรื่องในสมัยพุทธกาล สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปกับพระอานนท์ซึ่งเป็นปัจฉาสมณะตามเสด็จไป พระองค์ทรงชี้ให้ดูเด็กขอทานคนหนึ่ง แล้วก็ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เด็กขอทานที่มีร่างกายอัปลักษณ์ผอมโซ น่าเกลียดเหมือนผีที่ตกลงไปในโคลนอย่างนั้น เด็กคนนี้คืออานันทเศรษฐี ผู้มีสมบัติมาก แต่ว่าเป็นคนตระหนี่ ห้ามบุตรหลานทุกคนบริจาคทาน ห้ามให้ แต่ให้หวงแหนทรัพย์เอาไว้ เพราะกลัวทรัพย์จะหมดจะสูญหายไป ความตระหนี่นั้นครอบงำอานันทเศรษฐีมาตลอดชาติ ลูกหลานก็ไม่กล้าขัดใจพ่อ เมื่อพ่อบังคับและสอนไม่ให้บริจาคทาน ให้มีความตระหนี่เหนียวแน่น ก็ไม่กล้าทำไม่กล้าให้ทาน อานันทเศรษฐีได้ฝังทรัพย์เอาไว้5 แห่ง เพราะกลัวว่าคนอื่นจะมาลักมาขโมย หรือกลัวคนอื่นเขาจะมาขอ กลัวว่าตนจะไม่มีบริโภค มีความตระหนี่เป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดชาติ ทั้งตระหนี่ด้วยตัวเอง และบังคับให้คนอื่นตระหนี่ แถมสอนให้คนอื่นตระหนี่ด้วย เป็นอย่างนั้นจนกระทั่งในที่สุดก็ละโลก ละโลกไปแล้ว ความตระหนี่ที่เข้าไปครอบงำจิตใจ หุ้มห่อเห็นจำคิดรู้อยู่ในกลางกายละเอียดของอานันทเศรษฐี กรรมนั้นดึงดูดให้ไปเกิดในตระกูลของคนจันทานที่ยากจน จันทานก็แปลว่าลูกครึ่ง หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน เมื่ออยู่ในครรภ์มารดา ก็ทำให้มารดาไม่ว่าจะไปขอทานที่ไหนก็ตาม อดอยากยิ่งขึ้นไปอีก ขนาดยังไม่คลอดยังอยู่ในครรภ์มารดาเท่านั้น ความตระหนี่ยังส่งกระแสครอบไปถึงมารดา ไม่ว่าจะไปขอทานที่ไหนก็อดอยากลำบากมาก ที่จนอยู่แล้วก็ยิ่งกลายเป็นคนจนในหมู่ยาจกทีเดียว เป็นมหาทุกตะ จนแล้วจนอีก พอคลอดออกมาแล้ว ไม่ว่าพ่อแม่จะอุ้มพาไปที่ไหน ก็ขอทานไม่ได้ เพราะกระแสแห่งความตระหนี่ที่อยู่ในกลางกายของลูกทำให้เกิดมามีหน้าตาอัปลักษณ์ ผลักดันสมบัติ แล้วก็ปกปิดบดบังความเมตตาของผู้ที่ได้พบเห็น ไม่ให้เกิดความสงสาร เป็นอย่างนั้นจนกระทั่งพ่อแม่มาปรึกษากันว่า มันเป็นอย่างไร ทำไมแต่ก่อนนั้นเราขอทานยังประสบความสำเร็จ จะผ่านไปทางไหนก็มีคนเมตตาปราณีสงสาร ให้ปัจจัยสี่มาพอเรายังชีพได้ แต่ตั้งแต่ไอ้ลูกคนนี้เกิดมาทำไมไปที่ไหน มันมักจะทุระกันดารอัตขัดตลอดเวลา แต่ก็ยังอดทน เลี้ยงดูลูกโตเรื่อยมาจนกระทั่งลูกโตสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ก็บอกกับลูกว่า ลูกเอ๋ย เอากระเบื้องอันนี้ไป แล้วต่างคนต่างไปเถอะ แม้พ่อกับแม่จะรักลูกแค่ไหนถ้าขืนเอาลูกไปด้วยก็คงจะอดอยาก คงเป็นเพราะลูกนี่แหละ เพราะฉะนั้นให้ลูกออกไปเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ลูกก็ต้องจำใจ เมื่อพ่อแม่ตัดขาดแล้ว ก็ตะเกียบตะกายไปแสวงหาทรัพย์เพื่อจะเลี้ยงชีพตัวเอง แต่ไปทางไหนก็ตาม มักจะไม่ค่อยได้จัก เพราะกระแสแห่งความตระหนี่ที่ซ้อนอยู่ในกลางกายตรงนั้น มันส่งกระแสผลักดันสมบัติ แล้วก็ดึงดูดวิบัติเข้าหาตัวตลอดเวลา กระแสแห่งความตระหนี่นี้ ถ้ามองไปตรงกลางด้วยธรรมจักขุของธรรมกาย เราจะเห็นมันเป็นดวงสีดำๆ ซึ่งเรียกว่ากันหธรรม ธรรมครอบงำอยู่ ครอบงำบังคับในเห็นในจำในคิดในรู้ บังคับให้เกิดความหวงแหนทรัพย์ เสียดายทรัพย์ และให้ความโลภบังเกิดขึ้น มันอยู่ในกลางตรงนั้น มันบังคับกันอยู่ และก็จะดึงดูดวิบัติเข้ามา แล้วก็ผลักดันสมบัติออกไป มันติดอยู่ตรงนั้น ใครมีความตระหนี่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จิตมันบังคับอยู่ เมื่อลูกขอทานอดีตอานันทเศรษฐี ตะเกียบตะกายช่วยเหลือตัวเองไปจนถึงบ้านของตน เกิดระลึกชาติได้ว่า ก่อนที่เราจะมาเป็นอย่างนี้ เราเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน เห็นบ้านช่องใหญ่โตทีเดียว เห็นหลานลูกของลูกชายมาเดินเล่นอยู่ จำเรื่องราวในอดีตของตนเมื่อยังเป็นอานันทเศรษฐีได้แม่นยำเหมือนเรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง และด้วยสัญญาเก่าๆ จึงมีความรู้สึกนึกคิดว่า เรายังเป็นอานันทเศรษฐีอยู่ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่า สมบัติเป็นของผลัดกันชม ใครมีบุญก็สามารถที่จะดึงดูดสมบัตินั้นมาได้ ถ้าใครหมดบุญแล้วไม่ได้สร้างบุญใหม่ต่อ ทรัพย์แม้เคยเป็นของตนมาก่อน ก็ไม่อาจที่จะบริโภคได้ เหมือนอย่างอดีตอานันทเศรษฐีตอนนี้ที่เห็นปราสาทที่ตัวเคยสร้างมาก่อนของของตัวแท้ๆ สร้างมากับมือ สมบัติฝังอยู่ก็รู้อยู่ เห็นอยู่จำได้ แต่ไม่มีสิทธิ์บริโภคใช้สอยได้ เห็นชัดๆ แต่นำมาใช้ไม่ได้เลย เพราะไม่มีบุญ ในที่สุดก็เดินเข้าไปในบ้านนั้น หลานของตัวเองแท้ๆ เห็นแล้วก็ตกใจที่เห็นเด็กขอทานเข้ามาในบ้าน หน้าตาอัปลักษณ์ เหมือนผีที่ตกลงไปในโคลน คือน่าเกลียดน่ากลัวมาก จึงร้องไห้วิ่งไปบอกพ่อ พ่อซึ่งก็คือลูกชายของอานันทเศรษฐีเห็นเข้า ก็ไม่รู้จัก เพราะว่าอดีตพ่อของตัวมาเกิดอยู่ในยูนิฟอร์มใหม่ เกิดเป็นลูกคนขอทานแถมร่างอัปลักษณ์อย่างนี้ ใครจะไปจำได้ เมื่อจำไม่ได้ก็จับโยนออกมาข้างนอกไม่ให้เข้าบ้าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอานนท์เสด็จไปถึง ก็ทรงบอกให้ลูกชายของอานันทเศรษฐีทราบว่า นี่พ่อของตนในอดีตชาติ เขากราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า แล้วข้าพระองค์จะเชื่อได้อย่างไร ตรัสว่าเขาจำที่ฝังสมบัติได้ ในที่สุดเด็กขอทานอดีตอานันทเศรษฐี ก็นำไปชี้ที่ฝังสมบัติได้ถูกต้องทุกแห่ง เพราะฉะนั้น ความตระหนี่ไม่ดีเลย ความตระหนี่จะนำให้ไปเกิดในตระกูลที่ยากจนเข็ญใจ ผู้ที่เกิดมาชาตินี้ทุกข์ยากลำบาก ตื่นแต่เช้าก็ทำงานไปจนกระทั่งถึงกลางคืนอย่างนั้น ขยันหมั่นเพียรทำไมเราไม่เป็นเศรษฐีสักทีทำไมลำบากอย่างนี้อยู่ตลอดชาติ ก็ให้รู้ไว้นะว่า ได้ทำอย่างท่านอานันทเศรษฐีนั่นแหละ คือมีความตระหนี่เสียดายทรัพย์ไม่สร้างทานบารมี เพราะฉะนั้นเมื่อหมดบุญก็ไม่สามารถรักษาสมบัติอันนั้นได้ กระแสแห่งความตระหนี่ก็ดึงดูดไปสู่ที่ยากจน ที่ลำบากอย่างนี้